4 สวัสดีครับพบกับการรีวิวอัปเดต patch กันอีกแล้วนะครับ กับผม Kurēpu นะครับผม วันนี้เนี่ยเรามา กันใน patch 23 กับ patch 24 นะครับ เพราะว่าวันอาทิตย์ก่อนเราไม่ได้อัดนะครับนะ ก็มาเริ่มด้วยกับ patch 23 นะครับผมกับ 24 ไปควบคู่ไปเลยพร้อมกันนะครับ เริ่มต้นจาก นะ patch 23 อันแรกนะครับ แก้บั๊กจอแสดงผลคะแนนไม่ขึ้นนะครับจำนวนผู้รอดชีวิตถูกฆ่ามากกว่าจำนวนจริง นะ ต่อไปเป็นการแก้บั๊ก skill check ผ่านแต่ว่าไม่ขึ้นนะครับ เช่น การที่เรากำลังยืนสวดใช่ไหมแต่ทีนี้ หลอดมันไม่ขึ้น หรือไม่หลอดขึ้นหลอดเขียวขึ้นแต่ skill check มันไม่ขึ้น ไม่ใช่ skill check ไม่ขึ้น skill check กดโดนแล้วแต่มันไม่เด้งอะไรประมาณนั้น อันต่อไปนะครับ แก้บั๊กเรื่องตัวละครผีแต่เมื่อเข้าเกมกลายเป็นผู้รอดชีวิตเนี่ยอันนี้ก็เป็นบั๊กของผี2ประมาณนั้นนะครับ เขาก็เลยแก้ แต่อาจจะมีบ้างนะเขาไม่ได้ออกว่าจะหายขาดแต่ว่าคือการแก้ในระดับหนึ่งนะ อันที่4นะครับ แก้บั๊กปุ่มยกเลิกการค้นหาห้องหาย อันนี้ก็ แก้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันที่5นะครับ แก้บั๊กผีติดประตูในด่านสุสานรถนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะเป็นจุดตรงไหนนะประตูเนี่ย อันที่6นะครับ แก้บั๊กประตูนิวรณ์ปรากฏขึ้นแม้ทำพิธีไม่ครบนะครับ อันนี้ผมเห็นเลยครับในหลายๆผู้เล่นนะครับที่ เขายังไม่ตายนะครับ มี2คนประมาณนี้แต่ว่าประตูนิวรณ์เกิดเนาะ ซึ่ง ก็ต้องรีบแก้ อันนี้เขาแก้ไปแล้วนะครับ อันที่7นะครับ แก้บั๊กทำ skill check ของสายสิญจน์ไม่ผ่าน ก็คือกด skill check แต่ไม่ ยังไง งงเหมือนกันนะ ไม่ <laughs> เป็นไรนะ อันที่8นะครับ แก้บั๊กตัวละครเดินบนปากหลุมกระโดดได้ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นบั๊กนะครับผม ซึ่งถ้ามันเดินเราก็ อย่าไปเดินแล้วกันนะครับ ว่ามันเป็นบั๊กเนาะ มันทำให้ผีเบลเงี้ย สมมติเวลาเราไล่มาแล้วเราฟันเงี้ยมันฟันไม่โดนนะครับ อันที่9นะครับ เพิ่มระบบให้ผู้เล่นเริ่มเกมได้พร้อมกัน ก็คือเอาการเอา ระบบ fix เวลาเข้าเกมมาพร้อมกัน สมมติเราโหลดคนหนึ่งโหลดเสร็จ คนไหนโหลดไปก็ตามคุณจะรออยู่หน้าเกมนะ แล้วก็พอให้โหลดครบ5คนปุ๊บคุณเกมถึงจะเริ่มนะครับ อันที่9นะครับ เป็นการแก้ปัญหาเรื่องโค้ชซิเน็กนะหม้อซิเน็กที่ใส่ไม่ได้นะครับ เอามาดู patch 24 กันบ้างนะครับผม อย่างแรกครับ แก้บั๊กจำนวนผู้เล่นเกินนะครับ ต่อไปครับ แก้บั๊กผู้เล่นที่ ถูกชุบบางครั้งแต่เดินไม่ได้โอ้ มันอาจจะ delay ป่ะ มันก็เลยเดินไม่ได้ อันต่อไปนะครับ แก้บั๊กตัวละคร ชุดตัวละครในจอแสดงผลไม่ตรงกับที่เลือก น่าจะเป็นเรื่องแฟชั่นเนาะ เรากดเลือก skin นี้แล้วแต่ skin มันไม่ขึ้นประมาณนั้นเนาะ อันถัดมานะเป็นการแก้บั๊กสวดเสร็จ3วิธีแล้วประตูไม่เปิด แล้วก็เลือดไม่เด้งโอ้อันนี้ก็เคยแก้มาแล้วนะรอบหนึ่งนะ แต่ว่ากลับมาเหรอ เขาน่าจะแก้แล้วแหละนะ อันที่5ครับแก้บั๊ก perk ตัวละครนาเป้ไม่ทำงาน ก็คือ การตัวละครเปิดหน้าเป้เนี่ยหรือหัวหน้ายามของเราเนี่ยมันจะมองเห็น survivor ใช่ไหมแต่ทีนี้มันก็มองไม่เห็นป่ะ อาจจะแบบอยู่ไกลแล้วมันไม่เห็นชัดหรือว่ายังไง ก็ไม่แน่ใจผมไม่ได้เป็น main นาเป้นะ สุดท้ายครับแก้บั๊กหน้าขึ้น Shift Now โว้ patch นี้เราไม่ได้ลองเนาะก็ ส่วน patch ที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็ยังเจออยู่นะ Shift Now เวลาเราเล่นปุ๊บแบบเวลาคนออกหรือว่าคนหายไปคนนึงเนี่ยมันจะ Shift Now เนาะ นะ แล้วก็มีแก้บั๊กตัวผู้เล่นมุดออกจากโอ่งเป็นท่านั่ง นะก็ มันจะเป็นบั๊กที่แบบว่าเรา ย่อแล้วย่อก่อนที่จะเข้าโอ่งมันเป็นแอนิเมชันย่อไงเวลาออกมามันก็จะย่อตามซึ่งอันนี้เป็นบั๊กนะครับ สุดท้ายนะเพิ่ม UI connection problem UI connection problem คืออะไรวะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเคนะ patch ก็ประมาณนี้แหละครับแล้วก็มีแฟชั่นใหม่ประจำสัปดาห์นะครับที่เพิ่งเข้ามาในอาทิตย์ที่แล้วนะครับผมก็คือ ชาวเขาชาวดอยของเรานี่อีกนะครับโอ้โหชุดสวยเยอะมากเลยนะครับก็สามารถจับจองได้ใน ร้านค้าได้เลยนะครับผมซึ่งราคาก็ มีตั้งแต่ 2,100 พดด้วงเอ้ยเหล็กไหลไม่ใช่เหล็กไหลเขี้ยวหนุมานนะครับ แล้วก็เป็น ส่วนของเหล็กไหลนะครับ200เหล็กไหลเนาะนี่ผมจะเปิดให้ดูนี่ครับ200เหล็กไหลนะครับในส่วนของเบลก็สวยสวยอยู่พอสมควรเลยนะแต่หมวกมัน ไม่ใช่ส่วนหัวมันเป็นชุดมันเป็นส่วนชุดเลยแล้วก็ของปีพลายนะครับ หัวแดงมาเชียวนึกว่าตาเอกนะฮะหัวแดงเขียวหัวชมพูวะ ไม่แน่ใจเนี่ย ส่วนของคนคุกก็มีนะคนคุกอยู่ตรงนี้นะครับ 2,100 พดด้วงนะครับ เรามายาวเชียนะ ส่วนของคนนะครับได้เอาออกไปแล้วเนาะเอาคนไปหมดนะครับ แต่ก็ยังเหลือในเรื่องของ skin ของออฟแล้วก็พี่แป้งใช่ไหมที่ยังเหลืออยู่ในนี้กับยูรินะครับ3ตัวนี้นะยังเหลืออยู่ นี่ก็ หมดไปสำหรับแฟชั่นนะครับผม ต่อไปนะครับเป็นเรื่องของโปรโมชั่นพดด้วง 99 นะครับกลับมาแล้วนะครับในวันขายในวันที่เสาร์อาทิตย์ที่ถึงนี้เนาะ นะครับ ซึ่งจะขายเป็น แว่นตามึนๆกับหมวกกับหูแมวใช่ไหมหรือหูเสือนั่นแหละนะครับในราคา 99 พดด้วง ย้ำนะครับใน วันเสาร์อาทิตย์นี้เท่านั้นนะครับ 7 โมงเช้านะครับก็จะเริ่มขาย นะ ก็ต่อไปนะครับเป็นในเรื่องของ การแข่งขัน Home Sweet Home กันบ้างนะครับ โดยทีมงานก็ได้ไป list ว่าปัญหาที่จะเจอมีอะไรบ้างนะครับเบื้องต้นเนาะ ซึ่งเขาได้บอกว่า จากที่ผ่านมานะมีเพื่อนๆหลายคนสอบถามเข้าถึงปัญหาการแข่งขันเงื่อนไขของการแข่งขัน Home Sweet Home Survive Asia Tournament 2021 นะฮะ อันนี้แอดมินจะ มารวบรวมคำถามให้ทราบด้วยกัน อันแรกนะครับ skin limited มีเงื่อนไขได้รับอย่างไรบ้างนะครับ ก็เขาก็ตอบมาว่า เพียงเพื่อนๆนะครับ สมัครเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์เราจะได้ และต้องทำการแข่งขันถึงจะได้รับ skin limited นะครับ แต่หากเพื่อนๆนะ ชนะแต่รอบก็จะได้ของขวัญของรางวัลเพิ่มขึ้นไปอีกเนาะ เขาให้แท็กเอาไว้ว่าสมัครแล้วไม่มาแข่งก็ไม่ได้ของนะ ก็จริงนะก็ จะให้คนที่สมัครอย่างเดียวแล้วไม่ลงแข่งมันจะได้มันก็แปลกๆเนาะ คำถามต่อไปครับเวลาในการแข่งขันมีเวลาไหนบ้างเนาะเขาได้ตอบแบบว่าการแข่งขันรอบ 128 ทีมเนี่ย และรอบ Swiss Round เนี่ยจะเริ่มแข่งขันแต่เวลา 1 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ ตามเวลาที่กำหนดโอ้ยเขาทำฟอนต์ เขารีบแหละสระเอเยอะสระแอเยอะมากกับ2อันเนี่ย <laughs> นะตามในวันที่กำหนดและรอบ Grand Final เนี่ยทีมงานจะทำการประกาศสายการแข่งขันใหม่รวมถึงเวลาการแข่งขันได้ทราบอีกครั้งนะครับ คำถามที่3นะครับผู้เข้าแข่งขันอันดับที่ 5-8 จะได้รับรางวัลโดยนับจากรอบไหน เขาได้ตอบมาว่าทีมผู้ที่เข้าแข่งขันชนะรอบ Grand Final หรือรอบที่ต้องปะทะกับทีมอินฟลูเอนเซอร์เนี่ย รับเชิญจะได้รับรางวัลอันดับที่ 5-8 ทันทีก็คือได้รับรางวัล 6,000 บาททันทีนะครับแล้วก็ได้หม้อด้วยนะครับ คำถามที่4นะครับทีมที่ มีผู้เล่นถูก report เกิน 50 ครั้งจะถูกตัดสิทธิ์ทั้งทีมหรือไม่นะ อันนี้ก็ ทีมเขาตอบบอกว่าทีมจะไม่ถูกตัดสิทธิ์จากการแข่งขันนะครับแต่สมาชิกที่ในทีมเนี่ยที่ถูก report เกิน 50 ครั้งจะถูกตัดสิทธิ์ไม่สามารถลงแข่งได้นะ ซึ่งทีมในทีมเนี่ยทีมที่คนที่ไม่โดน report เนี่ยก็สามารถหาคนมาลงแทนได้นะครับ นะ ก็จบกันไปสำหรับ Q&A นะครับผมก็ ประมาณนี้สำหรับวันนี้นะครับไม่มีอะไรมากก็อย่างนี้แหละหมดแล้วฮะวันนี้ ก็หากใครชอบคลิปอะไรแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และกดแจ้งเตือนเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับตรงนี้ผมขอตัวลาไปก่อนพบใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ